ความรักของคุณกับเขาเนี่ยมีเกณฑ์ของการผิดใจกันหึงหวงทะเลาะกันนะคะ เข้าใจผิดความคิดมาก ความไม่เป็นดั่งใจ ภายใต้รอยยิ้มอ่ะคุณรู้ไหมว่าเขามีความคิดมากหลายๆอย่างอาจจะหมายถึงคุณก็ได้ ภายใต้รอยยิ้มที่คุณให้เขา คุณมีความเครียด คุณมีความคิดมาก คุณมีความหึงหวง คุณมีความกังวลใจนะคะ แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดถึงเรื่องราวของการที่จะจบนะคะ เลิกลาตลอดเวลา มีการคิดถึงการเลิกลา มีการคิดถึงการจบความสัมพันธ์นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด เป็นความสัมพันธ์ที่ทุกข์ทรมานใจ อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่รู้สึกว่าถ้าจะต้องอยู่กับความไม่เข้าใจกัน อยู่กับความหึงหวง อยู่กับความทุกข์ใจ จบความสัมพันธ์กันไปมันน่าจะดีกว่า